นี่ บ่สมแห้งพี่น้อง ออกหวานหลายกว่าเนาะ เดี๋ยวสิปอกให้พี่น้องมึงแบบสดๆเลย กินแบบสดๆก่อนพี่น้อง โอ้คักๆพี่น้อง ช้ำเกลือก่อน เอา ลอง คำปอมเฮา สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเพื่อสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมาพอกับเป่าแดมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมื้อนี้บ่แดมได้ หมากไม้ป่าพี่น้อง หมากไม้ป่าตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสุกกำลังเฮิมมาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หมากสุกเนาะพี่น้อง ผู้ดีแดงของต้องพี่น้องกับ แจ่วพริกเกลือเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีมะขามเปาะมาหน่อยนึงพี่น้อง น้อยสมเขียวจักหน่อยพี่น้อง เป็นหมักนั้นเด้อพี่น้องหมักค่ายเขา ฮะ รสชาติสิเป็นจังไดก็มากินเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มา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  มันก็สิออก หวานอมเปรี้ยวไปซั่นแหละพี่น้อง จิ้มกับพริกเกลือก่อน นี่ บ่สมแห้งพี่น้อง ออกหวานหลายกว่าเนาะ เดี๋ยวสิปอกให้พี่น้องมึงแบบสดๆเลย กินแบบสดๆก่อนพี่น้อง โอ้คักๆพี่น้อง หวาน หมากหวานก็หวานพี่น้องออกเปรี้ยวก็เปรี้ยว นี่ ช้ำเกลือก่อน เป็นหมากใหม่ตามฤดูกาลนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เป็น ช่วงเดือน กันยานี่เริ่มจากสุกอ่ะ ข้างในสมัครนี่แดงมันอยากกินกับ แจ่วเนี่ยโอ้คัก มันออกสมๆ ฝาดหน่อยนึงนะพี่น้อง แต่นี่มันอยากออกหวานไปได้กว่านะ หอม ลอง คำปอมเฮา อ่า สมคัก ลองสมแล้วก็ลองหวานบาดนี่ อันนี้นี่ซื้อเข้าดอกพี่น้องเอ้ย เข้ามาเลาะขายเนาะ เป็นไปหามาแต่ปลาเพิ่นอะ เป็นหมากไม้ป่า ซื้อเขานี่เบิดนี่ประมาณ บ่แพงพี่น้องสิบห้าบาทแต่คันเทียบเป็นเงินบาทเนาะ ในเพิ่นก็สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ในก็อยากหลายนะแต่ว่ากินบ่ในเด้อพี่น้องเด้อดื่นบ่ในไปเลยนี่ ในออกสีดำจังซี่ ในหลายคือหมักพริกพวนนั่นแหละพี่น้อง แต่รสชาติก็อยากคล้ายๆกันอยู่ ใครเคยกินหมักพริกพวนแล้วสิ หูเนาะพี่น้อง แต่หมากนี่สิออก หวานกว่าหมักพริกพวนพี่น้อง จำใจกับ แจ่วเกลือคือคักอยู่ กินซื่อๆก็คักพี่น้อง เปลือกเพิ่นก็สิเป็นข้นๆเนาะ คล้ายๆมะเงาะพี่น้อง <laughs> แต่บ่แม่นมะเงาะเด้อนี่พี่น้อง เอิ้นว่าหมากคายข้าว เมนูแกงง่วง บ่ง่วงซ้ำพี่น้อง เมนูแกงง่วงสิเซาง่วงบ่แม่นว่าบ่ง่วงพี่น้องบอกผิด <laughs> มันหวานพี่น้อง มันจะออกหวานหลายกว่าส้ม กินเบิดในเพิ่นเลยพี่น้อง อืม อ่าโอ้ <laughs> เปรี้ยวจี๊ดพี่น้องเลย ตอนกินนี่สมเลยพี่น้องแต่บัดไปกินน้ำมันหวานได้กินมะขามป้อม โอ้เหมือนนี้สงสัยเป็นวันพระที่พี่น้อง ผมมักจำเกลือเขากินซื่อๆนะพี่น้องกินละละเนาะปอกกินเลย พอได้มักจำเกลือพี่ได้กว่า อืม คิดเห็นข้าวเฮียนมัธยมเลยพี่น้องเลย พากันเสาร์อาทิตย์ พากันเข้าไปป่าไม่ได้ไปกิน เดี๋ยวนี้ก็ บ่ค่อยอยากมีหลายปานใดแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่า เขาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเขาก็ถางป่า พื้นที่ดินเขาได้เนาะพี่น้อง ครูบาเป็นตีกลองเนาะพี่น้อง เปลือกไข่มาเงาะแต่ว่ามีในหลายเนาะพี่น้อง เลื่อนว่าหมากคายข้าว เป็นผัวเป็นมัด ไข่วงเดือนเลยพี่น้อง ไข่กงจักว่าซั่น อืม เอา ใส่มะขามป้อมอีก ตัวนี้นี่หวานลับตา <laughs> เอาไปลองคือสิแซ่บพี่น้อง อ่า เอานี่จะครับ กินได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยอยากจะแล่นเข้าห้องน้ำตอนดึกเนาะ ฮะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่แดมก็ได้เป็นหมากไม้ป่าเนาะมาสู่พี่สู่น้อง ฮะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องได้เด้อพี่น้องเด้อ วาจาบ่สุภาพกิริยาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องให้ได้ สำหรับคลิปนี้บ่แหลมลาไปก่อนนะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า